ตอนนี้ครับเราอยู่ที่ถนนราชดำเนินนอกนะฮะเราจะไปดูไฟวันแม่กันวันนี้ว่าสวยขนาดไหนนะครับผม ไม่ขัดนะ
ไม่ใช่เขาเป็นป้ายจำลองเฉยๆว่าเนี่ย
เออ โหเหนื่อยให้เหนื่อยคนเดียวเลย
อันเนี้ยเป็นบูธของกระทรวงคมนาคม
ครับ
กระทรวงคมนาคมเนี่ยมีหน้าที่ดูแลเรื่องอะไรครับ
การสัญจรฮะ
อาการขนส่งการขนส่งต่างๆ
ครับ
อ่า
แต่ไม่รู้ว่าเขามาอยู่ในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยเขาเอาอะไรมาโชว์อะไรมาให้ดูบ้าง
ครับผม
อยากจะรู้ก็ต้องไปดูกัน
อ้าว
อ้าว
ไปเลยฮะ
คำถามคือว่า เราดูรู้เรื่องไหม
สถานี วังบุรพา
ใช่หรือเปล่า
โอ้ตั้งแต่บางแสนเลยเนี่ย
อะไรเนี่ยไอ้นี่
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้เป็นแบบของสถานีรถไฟ สายใหม่
ใช่เหรอ
ใช่ใช่อยู่ใต้ดิน
อ๋อ
อ๋อ
อ้าว
นี่นะถึงเวลาเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ อะไรเนี่ย
พี่ว่า รู้เรื่องไหม
ไม่รู้
หาคนช่วยไหม
หาวิทยากรไหม
อ่ะ
เขาน่าจะมีคนที่เล่าให้เราฟังได้
เออ
อ่ะ
แล้วค่อยมาเดินดูอีกรอบจะได้เข้าใจมากขึ้น
เออ ไปเรียกเขามา
ไปหาเขาสิ
เออ
นี่แหละนี่แหละน่าจะรู้แหละ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
คุณเข้าไปอยู่อะไรในบูธเขา
ก็จะได้ยื่นไม้ได้
อ๋อฮะ
อ่าอันนี้เป็นบูธกระทรวงคมนาคมเหรอครับ
กระทรวงคมนาคมครับ
มีอะไรมาโชว์บ้างครับวันนี้
วันนี้ข้อมูลที่เราเตรียมมาก็คือจะเป็นเรื่องของโครงการต่างๆที่กระทรวงคมนาคมจะจัดทำขึ้นนะครับแล้วก็มีโมเดลของ
ครับ
สถานีรถไฟฟ้านะครับแล้วก็มีเรือของกรมเจ้าท่าซึ่งจะอยู่ด้านหลังครับผม
อ่า ช่วยพาผมดูได้ไหมครับว่าอะไรเป็นอะไรบ้าง
อ่าได้ฮะเชิญครับ
อ่า
อ่ะไปฮะ
นี่ถนนไม่ดีนะฮะเนี่ยไม่มีทางม้าลายนะ
มาลายยังไม่มาครับ
อ๋อยังไม่มา
มาไล่ยังไม่มาเขาบอก
เริ่มจากอะไรดีครับ
เริ่มจากโมเดลของสถานีรถไฟฟ้านะครับซึ่งจะอยู่ในความกำกับดูแลของรฟมซึ่งก็คือการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
รถไฟฟ้ามหานคร อ้าว
ครับ
หรือรถไฟฟ้ามหานครนั่นแหละฮะ
อ๋อโอเคครับ
ฮะ
ครับผม
อันนี้คือแบบแบบ
อันนี้คือแบบจำลองครับ
อ๋อ
สถานีวังบูรพา
สถานีของรถไฟฟ้านะฮะ
อ๋อเป็นรถไฟใต้ดิน
อ๋อสาย
ครับสถานีวังบูรพา
หัวลำโพงบางแค
ครับผม
บางซื่อท่าพระนะฮะ
ครับซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่ในขณะนี้ใช่ฮะที่รถติดๆนะฮะ
ก่อสร้างอยู่ ใช่แล้ว ใช่แล้วถนนจรัญนะฮะ
นั่นแหละฮะนั่นแหละฮะ
อ่า เดี๋ยวเราจะได้ใช้ฮะเดี๋ยวเราจะได้ใช้ก็
อ๋อโอเค
ครับ
จะดีขึ้นในอนาคตครับ
ครับผม
ครับผมอ๋ออันนี้ก็อยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงคมนาคม
ใช่ครับผมครับ
โอ้ นี่ยิ่งใหญ่เลยนะอ๋อแต่คืออยู่ใต้ดินนะฮะ
ครับผมใต้ดินครับเป็นสถานีใต้ดินฮะ
รถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยสถานีควรอยู่ตรงไหน
ใต้ดินไงฮะ
คุณอยู่ใต้ดินอ่าครับ
ถูกครับ ต่อไปดีกว่าครับต่อไปดีกว่า
อ่าต่อไปต่อไป
ต่อไปก็ตรงนั้นก็จะเป็นสถานีในส่วนของลอยฟ้าก็จะเป็นของรฟมอยู่เหมือนเดิมนะฮะ
อันนี้เป็นรอยฟ้า
ครับผมมันก็จะมีบางช่วงที่เป็นลอยฟ้านะครับ
ครับบางช่วงก็ต่ำกว่าฟ้าเหรอครับ
ใช่อันนี้ แบริ่งสมุทรปราการครับ
อ๋อถ้าอยู่นอกเมืองเนี่ยจะทำขึ้นมาข้างบนอยู่ใน
ฮะ
ครับผมอันนี้จะจะจะขึ้นมาอยู่ข้างบนนะฮะ
เมืองลงใต้ดิน
ครับไอ้ส่วนเมื่อสักครู่ก็จะอยู่ใต้ดิน
ครับผม
ครับผมแล้วเดี๋ยวก็มีโมเดลของเรือของกรมเจ้าท่าด้านนู้นเลยครับ
เอาไปดูหน่อยไปดูหน่อยฮะ
ครับครับ
ครับนี่ก็จะเป็นเรือของกรมเจ้าท่านะครับที่เรานำมาให้ชมที่นี่ด้วยครับ
ครับ
โมเดลเรือครับผมเรือเสม็ดแปดศูนย์สองครับ
อ๋อนี่ที่โดนน้ำมันตอนนี้ใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนั้นเกาะเสม็ดอันนั้นเกาะเสม็ด
ไม่ใช่ อันนั้นเกาะเสม็ดฮะอันนี้เป็นชื่อเรือครับ
อันนี้ชื่อเรือ
อ๋อเป็นชื่อเรือเฉยๆนะครับ
เรือเสม็ด
ชื่อเรือเจ้าท่าฮะ
ครับผม เรือของกรมเจ้าท่าฮะชื่อเรือ
สเม็ดแปดศูนย์สอง
เสม็ดแปดศูนย์สองครับ
ครับ
ครับผม
เห็นเห็นแล้วว่าบูธของกระทรวงคมนาคมเนี่ยเอาอะไรมาโชว์มากมายหลายอย่างเลย
ครับ ครับผม
ว่า แล้วบรรยากาศวันนี้เป้าหมายที่ต้องการให้บอกกับคนที่มาอะไรเงี้ยครับได้ครบถ้วนไหมครับ
ก็ เมื่อช่วงเช้านะครับก็ได้รับความสนใจจากน้องๆนักเรียนนะครับเพราะว่ากระทรวงของเราเนี่ยก็จะนำเสนอเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการคมนาคมขนส่งทั้งทางบกทางน้ำ
ครับ ครับ
ทางอากาศทางรางทางรางก็คือรถไฟนั่นเองนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
เพราะว่าการคมนาคมขนส่งจะเกี่ยวข้องกับพวกเราในชีวิตประจำวันตั้งแต่เช้าจนถึงกลับบ้านเลยตั้งแต่ออกจากบ้านจนถึงกลับเข้าบ้านนะครับ
ใช่ ครับ
ครับผม
แล้วทั้งหมดนี้ก็เป็นเทคโนโลยีด้วย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับผมครับ
พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆโอเคครับ คุณแม่เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินดูรอบๆด้วยกันขอบคุณพี่มากนะครับ
ครับยินดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เอาล่ะตอนนี้เราอยู่กันที่บูธอะไรครับผม
พูดอะไรฮะ
น่าจะเป็นของสสวชท
ฮะ
ตอนนี้ผมก็อ่านตามนี่แหละ
สสวชท
ไม่รู้ เออ แต่ไม่รู้
มีอะไรกันบ้างฮะ
คือมาดูดู
อ๋อมีจำลองการปลูกผักนะฮะ
เออเห็นปลูกผักเห็นโฮมสเตย์
อ๋อนี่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 
เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูดินะ
เดี๋ยวไปหาว่าใครจะอธิบายอะไรให้เราฟังได้บ้าง
ครับ อาไป
เพราะว่าเคล็ดลับสุขภาพดีจากผักไฮโดรโปนิกส์
รู้จักไหมครับไฮโดรโปนิก
ไม่รู้จักฮะ
ไฮโดรโปนิกเนี่ยเป็นเทคนิคการปลูกผักด้วยน้ำครับเมื่อก่อนเนี่ยเราปลูกต้นไม้ต้องปลูกในดินใช่ไหมฮะแต่อันเนี้ย
ครับ
อ๋อ
ใช้น้ำแล้วก็
ไม่ใช่ดีแล้ว
ไม่ใช่ดินใช้น้ำแล้วก็ผ่าน
ลองชิมได้ไหม
เขาจะว่าไหมไม่รู้
เขาอยากจับเดี๋ยวเขาบอกอยู่
เฮ้ย
ใช้น้ำแล้วก็มีระบบรางเนี่ยไหลไหลน้ำผ่านตลอดไหลแร่ธาตุผ่านให้ต้นไม้โต
ครับ อ่า
อ๋อ
ครับ ส่วนนี้คือต้นกรุณาอย่าจับ
อันนี้ ไม่ใช่ ต้นหญ้า
นี่เป็นต้นหญ้า
ต้นหญ้า เก่งมาก เก่งที่สุดเลย
มีอะไรอีกครับผม
อันนี้เป็น
อ๋อ
โฮมสเตย์ครับ
อ๋อเป็นโฮมสเตย์
จำลองโฮมสเตย์มาให้เราดูนะฮะเขาบอกว่าเป็น
นวัตกรรมชุมชน
นวัตกรรมชุมชนสู่การท่องเที่ยว
อ๋ออ๋ออันนี้บอกว่าประมาณว่าคือชุมชนแต่ละท้องถิ่นเนี่ยก็จะมี
ของดี
ของของตัวเองอยู่แล้ว
อ่า
อ่า
มีวิถีชุมชนของตัวเองแล้วทีนี้ก็ปรับเข้ามาสู่ระบบการท่องเที่ยวได้ด้วย
ให้เพิ่มเป็นการท่องเที่ยวมากขึ้น
ครับ
ได้อ้าววนกันต่อไป
นั่นนี้นั่นนี้เกษตรอินทรีย์
อ่า
เป็นเกษตรที่ใช้นก
ไม่ใช่ฮะ
ปลาฮะ
ปะ
คือเป็นระบบการเกษตรที่ผลิตอาหารและเส้นใยอ่า
เกษตรกรรมวิถีใหม่ที่รักโลกก็คือไม่ก่อมลพิษอ่า
คือสะอาดไม่ใช้สารเคมี
ใช้สารอินทรีย์
ครับ
ใช้สาร
สังเกตได้นะฮะว่าใช้สารอินทรีย์แล้วไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
จากสถานี
ทางไหนครับผม
โมเดลเครื่องบินลำแรกของโลก
อ๋อเป็นแบบนี้
เฮ้ย
นี่ฮะ
คืออันนี้เป็นโมเดลอันแรกของโลกเหรอ
ดับเบิลยู เอฟ
ครับ
สองพี่น้องตระกูลไลท์
หรือว่าเป็นโมเดลของเครื่องบินเครื่องแรกของโลก
อันแรกของโลกเลย
คือโมเดลนี้เป็นอันแรกของโลกเลย
ครับผม
โอ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่
เอ้า
ดูจะทำไมเอี่ยมเลยจะใช่ได้ไงล่ะ
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห ไปไปแล้วโอ้โห
เออสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายรายการสถานีมนุษย์ไฟฟ้าครับ เอาละฮะ
นี่
ผมขอสอบถาม
นี่คืออะไรครับอดุลมีดบินเหรอครับ
ใช่ครับ
เออ
พี่คือพี่อดุลหรือเปล่าครับ
ต้องครับ
เอาแล้ว
เอาแล้ว
แต่ระวังกล้องแตกนะครับ
คือ พื้นที่
ระวังกล้องแตกด้วยนะฮะ
ระวังกล้องแตกเลยเหรอครับ หัวหัวผมจะแตกไหมฮะ
เฮ้ย
โอ้โหแม่นมาก
เดี๋ยวบังคับวิทยุ
เดี๋ยวฮะ
แม่นเป๊ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พอดีผมเข้ามาที่นี่เห็นมันมีความมีหลากหลายมันคือเป็นหลายๆกลุ่มมารวมกันในพื้นที่นี้แหละครับ
กลุ่มของสมาคมชมรม
ต่าง
ครับอ่าสมาคม นักท่องเที่ยวประเทศไทยครับอ่า
ๆครับ
ส่วนผมก็ชมรม อ่าสัพเพเหระครับ
ชมรมสัพเพเหระมีด้วยเหรอครับ
นี่คือชื่อสโมสร
เล่นทุกอย่างที่อยากเล่นครับ
อ๋อเล่นทุกอย่างเลยนะฮะ
อ๋อเอาอีกแล้วครับเอา
เอาเอาอีกแล้วครับแหม
เอาเข้าไป
ถนัดเหลือเกินล่ะ
มาแล้วฮะมาแล้ว
ฟ้ามานิ่งๆเลยนะฮะ อ๋อวิถีมันจะหมุนโค้งโอ้โห
เฮ้ ย เดี๋ยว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  เฮ้
เฮ้ย
ย
โอ้
สุดยอดฮะ
อ่ะ
ปวดหน่อย
ครับโอ้พี่บินอดุลบินบินนะครับขอบคุณมากครับพี่อดุลครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คิดถึงอากาศ คิดถึงดิน คิดถึงน้ำ คิดถึงดอกไม้ คิดถึงต้นไม้ คิดถึงหนอน คิดถึงแมลง คิดถึงนก คิดถึงชีวิตที่อยู่ในน้ำ คิดถึงชีวิตที่อาศัยน้ำ คิดถึงลุงแช่ม เมียลุงแช่ม นาลุงแช่ม คิดถึงเสียงหัวเราะ คิดถึงเสียงวิจารณ์ คิดถึงค่าไฟที่ถูก คิดถึงพลังงานทางเลือก คิดถึงพลังงานที่ยั่งยืน คิดถึงอีกสิบปี อีกร้อยปี เราคิดถึงมากกว่าการผลิตไฟฟ้า คิดให้รอบด้าน คิดไปข้างหน้า คิดถึงนะ ประเทศไทย กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย